สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องรายการดีๆมีสาระมีความรู้กับช่องรายการ IT มีสาระนะครับพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่หลายๆท่านคงจะเฝ้ารอคอยกันมาสักประมาณครึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับเพราะว่าพรุ่งนี้จะมีเงินเข้าในแอปพลิเคชันเป๋าตังจำนวน สองพัน บาทสำหรับคนที่ได้ลงทะเบียนผ่านโครงการเราชนะและผ่านเกณฑ์แล้วสำหรับคนที่ลงทะเบียนผ่านโครงการคนละครึ่งและผ่านเกณฑ์เราชนะแล้วและสำหรับคนที่ลงทะเบียนผ่านโครงการเราเที่ยวด้วยกันและผ่านเกณฑ์เราชนะแล้วนะครับและที่สำคัญที่สุดทุกท่านที่ผ่านเกณฑ์จะต้องสมัครแอปพลิเคชันเป๋าตังและยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจึงจะได้เงิน สองพัน บาทนี้เข้าสู่แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ และในส่วนของการใช้เงิน ที่ได้มาจากแอปพลิเคชันเป๋าตังนั้นนะครับผม เบื้องต้นนะครับทางภาครัฐก็ได้กำหนดกฎเกณฑ์นะครับผมดังนี้นะครับอันดับแรกตามที่ผมได้แจ้งไว้ตั้งแต่ต้นคลิปว่าท่านจะต้องมีคุณสมบัติผ่านเกณฑ์ ตามที่ทางภาครัฐให้ลงทะเบียนผ่านโครงการเราชนะนะครับและรวมไปถึงคนที่คนที่ได้ลงทะเบียนผ่านโครงการคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกันมาก่อนและผ่านเกณฑ์เป็นผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินนะครับผม และท่านนะครับจะต้องเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ก่อนว่าท่านได้รับสิทธิ์เราชนะหรือเปล่านะครับสำหรับการตรวจสอบสิทธิ์นั้นให้ท่านเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม เข้าไปกดตรงคำว่าตรวจสอบสิทธิ์หลังจากนั้นให้ใส่ หมายเลขบัตรประชาชนแล้วก็ข้อมูลส่วนตัวแล้วก็กดตรวจสอบสิทธิ์ได้เลยนะครับถ้าใครที่ขึ้นแบบนี้แบบที่ผมวงให้เนี่ยสีเหลืองเนี่ยนะครับผม ท่านได้รับสิทธิ์ให้ท่านรีบไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังหลังจากนั้นก็ลงทะเบียนแอปพลิเคชันเป๋าตังสแกนหน้ากันให้เรียบร้อยซึ่งถ้าใครสแกนหน้าไม่ผ่านผมลงรายละเอียดคลิปไปแล้วนะครับว่ามันมีวิธีการ สมัครแอปเป๋าตังแบบง่ายๆเลยโดยที่ไม่ต้องสแกนหน้าอย่างไรแล้วเข้าไปหาชมกันได้นะครับในคลิปง่ายมากๆนะครับสมัครปุ๊บ แอปเป๋าตังเด้งปั๊บใช้ได้ปุ๊บเลยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคนที่ขึ้นว่าท่านได้รับสิทธิ์เราชนะแล้ว ตรงจุดนี้นะครับ หลายๆท่านก็คงจะทราบกันแต่วันที่สิบแปดเนี่ยได้เงินนะครับผมแต่ก่อนจะได้เงินเนี่ยเราจะต้องเข้ามาที่แอปพลิเคชันเป๋าตังตรงนี้ก่อนสำหรับคนที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำนะครับผมอันดับแรกพอเราสมัครแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วมันจะมีเมนูนี้ขึ้นมานะครับมีเมนูที่ชื่อว่าเราชนะนะครับสำหรับเมนูนี้มีไว้ทำอะไรตรงนี้ท่านคงเห็นนะครับผมเขาเขียนว่าใช้สิทธิ์นะครับให้ท่านกดตรงไปคำว่าใช้สิทธิ์หลังจากนั้นจะมีให้ท่านกดตกลงยอมรับเงื่อนไขอะไรก็ว่าไปและหลังจากนั้นจะมีให้ท่านเลือกจังหวัด จังหวัดตรงนี้ ท่านทำตามผมแล้วกันนะครับผมเอาง่ายๆจังหวัดตรงที่เขาให้เลือกเนี่ยก็คือให้ท่านเลือกจังหวัดที่ท่านอยู่อาศัยณปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับย้ำนะครับให้เลือกจังหวัดที่ท่านอยู่อาศัยณปัจจุบันตอนนี้ ไม่ต้องไปสนใจบัตรประจำตัวประชาชนอะไรทั้งนั้นนะครับผมตอนนี้ถ้าท่านอยู่จังหวัดอะไรก็เลือกจังหวัดนั้นไปครับเอาง่ายๆนะครับจะได้ไม่ต้องงงแล้วก็ไม่ต้องสับสนกันอีกต่อไปนะครับหลังจากนั้นก็กดตกลงยอมรับเงื่อนไขไปนะครับผม พอท่านกดตกลงยอมรับเงื่อนไขแล้วนะครับพรุ่งนี้ในหน้าของเราชนะตรงที่ผมวงให้เนี่ยมันจะขึ้นเลยนะครับผม สองพัน บาท ในการรับเงินนั้นนะครับสามารถใช้จ่ายได้ที่ร้านธงฟ้าประชารัฐร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเราชนะทุกร้านค้าเงินนี้ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้สามารถใช้รูดซื้อสินค้าและ ใช้จ่ายนะครับซื้ออาหารเครื่องดื่มตามร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเราชนะนะครับรวมไปถึงใช้ได้นะครับกับร้านค้าที่อ่า เขาเรียกอะไรนะ มีแอปพลิเคชัน ถุงเงินของร้านค้าทุกร้านค้านะครับผมโอเคนะครับสำหรับการจ่ายเงินจะจ่ายเงินให้กับท่านวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ เป็นวันแรกจำนวน สองพัน บาทนะครับผม นี่นะครับ สองพัน บาทนะครับคือรายการที่หนึ่งนะครับ ในส่วนของวันถัดไปนะครับก็จะจ่ายเงินให้ท่านในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ปีหกสี่อีก หนึ่งพัน บาทคือรายการที่สองนะครับต่อไปจะเป็นวันที่ สี่ มีนาคมปีหกสี่อีก หนึ่งพัน บาทเป็นรายการที่สามนะครับต่อไปจะเป็นวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมปีหกสี่ รายการที่สี่นะครับอีก หนึ่งพัน บาทต่อไปเป็นรายการที่ห้า สิบแปด มีนาคม ปีหกสี่อีก หนึ่งพัน บาทนะครับผมรายการที่ห้าต่อไปรายการที่หก วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมปีหกสี่อีก หนึ่งพัน บาทนะครับผมรายการที่หกอีกนะครับอีก หนึ่งพัน บาทรวมทั้งสิ้นเป็นเงิน เจ็ดพัน บาทนะครับผม เจ็ดพัน บาทด้วยกันนะครับสำหรับโครงการนี้วันแรกนะครับอย่าลืมวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์จะได้รับ สองพัน บาทไว้ใช้รูดซื้อสินค้าตามร้านค้าธงฟ้าประชารัฐและร้านค้าที่มีแอปพลิเคชันถุงเงินนะครับผมและร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเราชนะทุกร้านค้าทั่วประเทศไทยไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้วันแรกนะครับวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ซึ่งผมเชื่อนะครับว่าหลายๆท่านตอนนี้ ก็ยังไม่สามารถเข้าไปสแกนแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือสมัครแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เนื่องจากหลายๆกรณีนะครับซึ่งถ้าใครที่สมัครแอปพลิเคชันเป๋าตังยังไม่ได้ผมได้ลงคลิปนะครับเกี่ยวกับวิธีการสมัครแอปเป๋าตังแบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องสแกนหน้า ก็คือท่านเข้าไปนะครับทำตามคลิปได้เลยเนี่ยมันก็แค่ใส่รหัสผ่านหกตัวนะครับ เสร็จสิ้นครับผมไม่ต้องสแกนหน้านะครับง่ายๆนะครับผมโอเคนะครับซึ่งแอปเป๋าตังตอนนี้คนสมัครกันเยอะมากนะครับจึงเป็นเหตุทำให้ไม่สามารถเข้าไปยืนยันตัวตนหรือสมัคร ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังสรุปนะครับผมพรุ่งนี้วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์มีเงินเข้าสู่แอปพลิเคชันเป๋าตัง สองพัน บาทแต่ท่านจะต้องเข้าไปกดรับสิทธิ์ในเมนูเราชนะก่อนหลังจากนั้น ให้ท่านเลือก ยอมรับข้อตกลงเงื่อนไขและเลือกจังหวัดที่ท่านอยู่ณปัจจุบันนี้ไม่ต้องไปสนใจบัตรประจำตัวประชาชนท่านอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดอะไรกดเลือกตรงนั้นนะครับเงินนี้สามารถใช้ได้ทั่วประเทศไทยผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐร้านค้าที่เข้าร่วมรับ โครงการเราชนะนะครับผมและร้านค้า ที่เข้าร่วมโครงการถุงเงินนะครับ สำหรับพรุ่งนี้ผมก็ขอให้ทุกท่านนะครับจับจ่ายใช้สอยนะครับ นำเงินนี้ไปใช้จ่ายกันอย่างมีประโยชน์นะครับซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับผมแล้วก็ข้าวสารอาหารแห้งนะครับ สินค้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้าวก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ว่าไปนะครับผมตามแต่อัธยาศัยท่านเพราะเงินก้อนนี้เป็นเงินที่ทางภาครัฐช่วยเหลือผ่านมาตรการ ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแล้วก็อันเนื่องมาจากเกิดสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ในรอบที่สองผ่านโครงการเราชนะจะได้รับเงิน เจ็ดพัน บาทนะครับมีหลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจนนะครับแล้วก็คนทั่วไปแล้วก็รวมถึงคนที่อยู่ในประกันสังคมมาตราสามสิบสามเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะลงให้นะครับสำหรับมาตราสามสิบสามจะลงทะเบียนอย่างไรรับเงินอย่างไรอะไรอย่างไรเดี๋ยวผมจะลงให้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมสวัสดีครับ